สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายนะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งเลย ว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวม คือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยมีวิจารณญาณในการรับชม มีสติในการรับฟังใช้ชีวิตให้อยู่กับความเป็นจริงที่คุณกำลังประสบพบเจอ อย่าเชื่อหรืองมงายจนมากเกินไปและสถานการณ์เหตุการณ์ มีโอกาสการสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะเรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนกันก่อนค่ะว่าสำหรับคนโสดเนี่ยชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สำหรับคนโสดไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Cups ไพ่ The Moon The Emperor 7 ดาบ แล้วก็ไพ่ Page of Swords ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Wands สำหรับคนโสดชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ ใช้ชีวิต ผิดกับความเป็นจริงนิดหนึ่งเข้าถ้าถามว่าผิดจากความเป็นจริงยังไงไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Cups หลายๆ คนที่เป็นชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยน่าจะไปหลงรักไปชอบไปคลั่งไคล้ใครบางคนที่ไม่สามารถแตะต้องได้ ไม่สามารถพูดคุยได้หรือว่าไม่สามารถเข้าใกล้ได้นั่นเองค่ะ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็อาจจะหมายความว่า คุณมีสเปคเป็นแบบพวก feel ศิลปิน ดาราไอดอลอะไรพวกนี้ค่ะ มันทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่สามารถ เลือกคนที่เข้ามาในชีวิตได้ เพราะรู้สึกว่ามาตรฐานไม่ได้ตรงตามที่ตัวเองต้องการ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคนโสดส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการโสดเพราะว่าสเปคสูง แล้วก็มีสเปคเป็น feel ไอดอลศิลปิน หรือว่าคนที่ตัวเองชื่นชอบคลั่งไคล้แล้วเอามาเปรียบเทียบกับคนที่เข้ามาในชีวิตจริง ก็เลยทำให้รู้สึกว่าใครที่เข้ามาเนี่ยก็ยังรู้สึกไม่ถูกอกถูกใจ ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยค่ะเรามองว่าคุณก็ยังคงมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบเดิม ยังคงมีพื้นฐานในเรื่องของการตั้งสเปคไว้ค่อนข้างสูง และถ้าถามว่ามีคนเข้ามาให้คุยไหมมีคนเข้ามาให้คุย แต่ว่าช่วงนี้ต้องระวังสแกมเมอร์นิดนึง เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดดาบนั่นหมายความว่า คุณจะถูกหลอกให้รัก หรือว่าไปเจอใครบางคนที่แบบเน้นคุยอะแต่ว่าไม่สามารถรู้ได้เลยว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง ให้ระวังการถูกหลอก ให้ระวังการที่แบบไปเจอโปรไฟล์ที่หลอกลวงนะคะในช่วงนี้นะสำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนสำหรับคนโสด มีโอกาสที่จะไปเจอใครบางคนที่ตรงสเปคเข้ามา แต่ให้ระวังว่าคนคนนั้นอาจจะเข้ามาเพื่อหลอกหรือบางทีเขาอาจจะไม่ได้มีตัวตนจริงก็ได้ สรุปง่ายๆเลยคือชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนคนโสดระวังสแกมเมอร์ ส่วนคนที่โสดอยู่แล้วในช่วงนี้ถือว่าโสดแล้วดีอยู่แล้วค่ะ โสดแล้วยังคงมีความสุข ยังคงได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบอยู่ เพราะฉะนั้นไม่เดือดร้อน ส่วนเรื่องคู่เรามองว่ายังมองไม่เห็นนะคะสำหรับคนที่โสดมานาน คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้างคะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่6ถ้วย 10ไม้เท้า Queen of Wands 10ถ้วย แล้วก็3ถ้วย ขอไพ่ขยาย10ถ้วยเนี่ยค่ะ Four of Pentacles อ่ะสำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ มีอยู่2กรณี กรณีของคนที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน กับกรณีกับอีกกรณีก็คือคนที่เคยรักกันมาก่อน เคยผูกพันกันมานาน เรามาพูดถึงคนที่ เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะ ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านการเป็นครอบครัวกันมาก่อน หรือเคยอยู่ร่วมกันแบบระยะยาวแต่ยังไม่เคยแต่งงานก็ตามนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าชาวราศีเมถุนคาดหวัง ให้เขากลับไปเป็นคนคนเดิมที่รักยึดติดหรือเห็นคุณสำคัญ แต่ว่ามันยากมากเลยเพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10ไม้เท้านั่นหมายความว่ามันคุยกันแทบไม่ได้เลยค่ะ มันคุยกันแทบไม่ได้แล้วเขาคนนั้นก็ใส่ใจคนอื่น แล้วก็ติดโซเชียลหนักมาก เขาใส่ใจคนอื่นมากกว่าคุณ เขาติดโซเชียลมากกว่าที่จะติดคุณ เขาพยายามรักษาพื้นฐานความเป็นส่วนตัวของเขามากกว่าที่จะรักษาสถาบันครอบครัว ถ้าหากว่าคุณเป็นครอบครัวกัน แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้เป็นครอบครัว แต่แค่อยู่ด้วยกันหรือว่าคบกันมานาน ก็แสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าที่จะรักษาจิตใจคุณ และไพ่สามถ้วยเขาทำเหมือนกับว่าคุณไม่ใช่คนสำคัญ คุณเป็นแค่เพื่อน หรือว่าเป็นแค่คนคนหนึ่งที่อยู่ในชีวิตเขา และเขาก็ดูเหมือนกับว่ากลับไปใช้ชีวิตเหมือนคนที่โสด และทำให้ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยรู้สึกกลัวหวาดกลัวว่าจะเสียความสัมพันธ์นี้ไปไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Cups เรามองว่าชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เครียดกับเขามากๆเลยอะเพราะว่าต้องอยู่กับการรอให้เขาอธิบาย รอให้เขาทำตัวดีขึ้น แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นผลในทิศทางที่ดีมากนัก คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ สถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน คนที่มีประเด็น ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบ จริงๆสี่ดาบมันหมายถึงการพักผ่อนหรือการปล่อยวางก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ต่อมาเป็นไพ่ The Star The Star จริงๆมันคือไพ่ของความหวัง แต่พอขึ้นมาคู่กับไพ่สี่ดาบนั่นหมายความว่า คุณไม่หวังแล้วอะคุณไม่หวังอะไรทั้งสิ้นแล้วคุณเหนื่อย ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนคือเหนื่อยมาก แล้วก็คุณค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเขามีการนอกใจ นอกลู่นอกทางมีคนอื่นแน่นอน แต่คุณเพียงแค่ยังจับไม่ได้ คุณอาจจะแค่มีเซนส์สัมผัสได้ว่าเขาน่าจะมีการคุยกับคนอื่นที่เป็นคนทางไกล ตัวชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่า รั้งเขาไม่ไหวและเท่าที่ดูแล้วคืออีกฝ่ายหนึ่งเหมือนพยายามที่จะแยกตัวออกห่าง พยายามที่จะพาตัวเองออกไปจากชีวิตคุณ ซึ่งมันทำให้ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะรู้สึกปรงเหนื่อยท้อ และก็เครียดในเวลาเดียวกัน สถานการณ์ณปัจจุบันมันมีแต่ความเงียบอะค่ะ มันไม่ได้คุยกันแล้วก็ห่างกันออกไปทุกที บางคนเนี่ยอยู่ไกลกันด้วยก็จะยิ่งรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันห่างเหินกันออกมามากยิ่งขึ้น ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ The Hermit นั่นหมายถึงคนที่ กำลังเหมือนต้องปรงกับการที่จะต้องกลับมาใช้ชีวิตโสด หรือณเวลานี้ก็คือ ไม่โสดก็เหมือนโสดอยู่ดีค่ะ คนที่คุณมีประเด็นด้วยนะคะ จะเป็นชาวธาตุดินและชาวธาตุลมซะส่วนใหญ่นะคะ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดกันค่ะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ขอเริ่มที่ชาวราศีเมถุนก่อนนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น คุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น เจ็ดไม้เท้าคุณรอคอยที่จะได้ไปต่อ และคุณเองอ่ะก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบวางแผนชีวิตค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นในตอนนี้ คุณเองรู้สึกสับสนว่าคุณควรจะยังวางแผนอนาคต ร่วมกันกับคนคนนี้อยู่ไหม ถึงแม้ในใจจะอยากไปต่อ แต่ในใจความรู้สึกของคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันพังลงได้ทุกเมื่อเลย มันเซนซิทีฟแล้วก็ประคับประคองจะไม่ไหวแล้ว ความรู้สึกของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนน่ะมันคือการที่ยังเสียดาย ยังคิดถึง แต่ก็ไม่อยากคาดหวังแล้วก็ไม่อยากฝากความหวังไว้กับเขาแล้ว เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่มหาเล็กถือถ้วย ในมุมของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยกำลังรู้สึกเหมือนกับว่าเขาปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ เขาหลอกลวงอะไรบางอย่าง แล้วก็ดูเหมือนการใช้ชีวิตของเขาคือไปเรื่อย เอาแน่เอานอนไม่ได้ คราวนี้เรามาดู energy ของเขาคนนั้นนะคะ ว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับชาวราศีเมถุนนะคะ เขาดูชิลมาก เขาดูชิลมาก ถ้าขึ้นมาเป็นไพ่ราชาถ้วย นั่นหมายความว่าเขาชิลมากแล้วเขาก็ดูเหมือนกับว่าบางครั้งก็ทำตัวดีกับคุณ แต่บางครั้งเขาก็ทำตัวดีกับคนอื่นด้วยเหมือนกัน แล้วก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่10ดาบอะ10ดาบคือเขาไม่คิดว่าคุณจะหายไปไหน เขาคิดว่าคุณแค่ยังรอการง้อจากเขา แต่ไม่คิดว่าคุณจะหันหลังให้กับเขาค่ะ ตอนนี้เรามองว่าเขาอาจจะเริ่มสัมผัสได้แล้วว่าคุณนิ่งขึ้น ซึ่งมันอาจจะทำให้เขาเฟลก็จริงค่ะ มันทำให้เขาเฟลก็จริง แต่เขาอะค่อนข้างเชื่อมั่นในความรู้สึกว่าคุณเนี่ยยังไงก็รักเขามาก ไพ่ The Lover ยังไงก็รักเขามากหันหลังไปจากเขาไม่ได้แน่ เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเขารู้จักคุณดี เขาคิดว่าเขารู้จักคุณดี แล้วเขาคิดว่ายังไงคุณก็จะยอมทนเหมือนทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา และในตอนนี้เขาอาจจะเฟลกับการที่เขาพยายามคุยกับคุณแต่คุณไม่คุยด้วย พยายามที่จะเข้าใกล้ หรือว่าพยายามทำดีในบางครั้ง แต่คุณก็ค่อนข้างเฉยชา ซึ่งมันทำให้เขาเฟล แต่เขายังเชื่อว่าสุดท้ายคุณจะยังทนกับเขา หรือว่าพยายามประคับประคอง เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นไพ่ Strength นั่นแสดงว่า เขาสัมผัสได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนเนี่ยเป็นคนพยายามดึงรั้งให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงไปต่อได้ คราวนี้เรามาดูบทสรุปในเดือนกุมภาพันธ์กันค่ะว่า บทสรุปในเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนที่มีประเด็น ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรต่อไป ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่7เหรียญ7เหรียญคือความรู้สึกล้าล้าจนไม่อยากทำอะไรแล้ว แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็จะมีการเข้าหา และยิ่งถ้าหากว่าคุณมีลูกด้วยกันก็คือจะใช้ลูกเป็นข้ออ้างในการเดินหน้าเข้ามาคุยเข้ามาแก้ไขปัญหาร่วมกัน แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้มีลูกด้วยกัน ก็หมายความว่าเขาจะทำตัวเหมือนเด็ก มีความกล้าแบบเด็ก ๆ ที่แบบไม่คิดหน้าคิดหลังไม่ได้รู้สึกผิด ไม่ได้คิดจะขอโทษก็คือกลับมาเนียนๆ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาคุยกันแบบเนียนๆแบบที่ปัญหายังไม่ได้ถูกสะสาง ตัวชาวราศีเมถุนเองก็ยังจะคงเครียดที่ปัญหายังไม่ได้ถูกสะสาง ถึงแม้จะมีการคุยกันมากขึ้น เหมือนจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เหมือนจะกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แต่ก็รู้สึกว่ายังมีความกังวล แล้วก็ภายในใจของชาวราศีเมถุนเนี่ยก็จะมีความรู้สึกสับสนว่าควรตัดดีไหม ตัดก็กลัวเจ็บ ตัดก็รู้ว่าตัวเองต้องเจ็บ แต่ถ้าไม่ตัดก็รู้สึกว่าเจ็บอยู่ดี คือเลือกไม่ถูกนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูบทสรุปคำแนะนำกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรกับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Passion The Dragonfly แล้วก็ Cupid Arrow คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบต้องเติมให้กันทุกครั้งเลยอะเมื่อไหร่ก็ตามที่เลิกเติมมันก็จะเหมือนเป็นการที่แบบห่างกันไปทุกที เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่ผ่านมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยแข็งแรงกันสักเท่าไหร่นัก ซึ่งในช่วงหลังจากนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณจะกลับมาตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่งก็จริง แต่มันวนลูปเดิมๆตราบใดก็ตามที่คุณไม่แก้ไขปัญหาในเรื่องของ passion ที่มีให้กัน space ที่มีให้กันพื้นที่ความเป็นส่วนตัวที่มีให้กัน แล้วก็ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่คุยในเรื่องของความซื่อสัตย์หรือว่าความมั่นคงซึ่งกันและกัน เรามองว่าปัญหาจะยังคงเกิดอยู่ค่ะ มันจะเป็นการตกหลุมรักกันบ้างเป็นบางช่วง แล้วก็อยากบอกเลิกกันบ้างเป็นบางช่วงค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ